สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันนะคะ นั่นก็คือเมนูยำเห็ดหูหนูค่ะ ซึ่งช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะคะ ในป่ามีแต่เห็ดหูหนูเต็มเลยนะคะ เราก็ไปเก็บมาแล้วก็มาให้ป้านกยำนะคะ วันนี้จะให้ป้านกเป็นเชฟยำให้เรากินค่ะ ซึ่งก็ต้มเห็ดหูหนูหรือว่าลวกให้สุกแล้วก็เอามาพักไว้อย่างนี้นะคะ พักให้เย็นค่ะ แล้วก็ค่อยเอามายำนะคะ ต่อด้วยการคั่วพริกนะคะทุกคน ไม่ต้องตกใจกระทะนะคะ กระทะใบนี้มีสตอรี่ค่ะ นั่นก็คือเป็นกระทะที่ระลึกจากคุณครูที่รักของป้านกนะคะ ก็เลยเก็บไว้ใช้ จะใช้จนกว่าก้นมันจะรั่วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะคะ แล้วเราก็คั่วพริกไปเรื่อยๆค่ะ พอพริกเริ่มดำแดงอย่างนี้นะคะ หอมแล้วค่ะ ก็คือจะเอามาตำนะคะ เทใส่ครกแล้วก็ตำเลยค่ะ ขั้นตอนการตำนะคะ คือใส่เกลือ ใส่กระเทียม ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ที่เราคิดว่าเป็นเครื่องหอมแล้วก็มีประโยชน์ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตำให้ละเอียดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็มาดูเห็ดของเราหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของเรานะคะ ว่าเย็นหรือยัง คนๆดู รู้สึกว่าเย็นแล้ว หรือว่ายังไม่เย็นนะคะ เพราะว่าไอน้ำมันยังขึ้นมาอยู่ค่ะ ก็ไม่กล้าชิม ก็ส่งต่อไปให้ป้านกเป็นคนยำเลยนะคะ นี่ค่ะ เชฟของเราก็จะยำนะคะ หน้าที่ของป้านกก็คือเป็นแม่ครัวยำให้เรากินค่ะ ตักพอประมาณนะคะคุณป้า เพราะว่าถ้าตักเยอะมันจะไม่ใช่เมนูเพื่อสุขภาพแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน นั่นก็มีแค่ผงมหัศจรรย์ค่ะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ อร่อยนัวแน่นอนค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ไม่ต้องวักไม่ต้องตวงค่ะ เทลงไปเลยนะคะ บิดไปบิดไปค่ะ กะพอประมาณนะคะ ทีนี้ก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้พริกให้เกลือชูรสเข้ากัน คนไปเรื่อยๆค่ะ คนเบาๆนะคะ คุณป้า เห็นมันเละแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะคนแบบนี้นะคะ คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ ตามด้วยเครื่องหอมหรือว่าผักของเรานะคะ นั่นก็คือขิงค่ะ ตามด้วยหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรรวม ก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็ต้นหอมผักชี ผักไผ่หรือว่าผักแพรวนะคะ แล้วก็สะระแหน่ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ จริงๆแล้วจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ อะไรที่คิดว่ากินแล้วมีประโยชน์นะคะ ก็เอามายำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนจนกว่าเราจะพอใจค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของเรานะคะ นั่นก็คือนางเอกค่ะ ต้องใส่มะนาวด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่มะนาวก็จะไม่ใช่ยำนะคะ ใส่มะนาวลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ นี่ค่ะ บีบเข้าไปอีกค่ะ ยังไม่พอนะคะ นี่ค่ะ บีบเข้าไป ยังไม่พอค่ะ เอาอีกสักซี่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ หยดลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะคนต่อค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้มันเข้ารสชาติ คนให้ความอร่อยมันออกมานะคะ คนไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ คนเบาๆ นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเห็ดหูหนูมันเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟให้คุณหญิงคุณชายทั้งหลายนะคะ ที่กำลังรอรับประทานอยู่นะคะ นี่ค่ะ จัดใส่จานอย่างสวยงามนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าความอร่อยของเราก็คือจานนะคะ ทีนี้ก็โรยหน้าด้วยผักค่ะ ผักที่เราคิดว่ามีประโยชน์แล้วก็อร่อยนะคะ ก็โรยเข้าไปอีกค่ะ ทีนี้เราก็จะให้ป้านกชิมนะคะ ชิมดูค่ะ เบิ่งสีหน้าป้านกนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าอร่อยจริงไหม อร่อยนะคะทุกคน ป้านกยืนยันค่ะว่าอร่อย ทีนี้เราก็มานั่งรับประทานพร้อมครอบครัวกันเลยนะคะ ก็จะมีเมนูนี่ค่ะ ที่คุณแม่คนๆ อยู่นี่ก็จะเป็นน้ำพริกลูกอ๊อดนะคะ ต้มไข่ปลา แล้วก็ยำเห็ดหูหนูค่ะ ขออนุญาตรับประทานอาหารกันก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ